สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่วิทยาบ้าพลัง วันนี้พี่วิทย์ได้มาอยู่ที่ฟิตเนสโฮมฟิตเนสนะครับอยู่ที่เมเจอร์นนท์ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นคนที่รักการออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพก็ตาม หรือว่าจะออกกำลังกายเพื่อ พัฒนาบุคลิกภาพสร้างรูปร่างที่สวยงามก็ตาม ถ้าเกิดอยู่ในละแวกของนนท์ก็ลองมาใช้บริการที่ โฮมฟิตเนสที่เมเจอร์นนท์กันได้นะครับวันนี้คอนเทนต์ของพี่วิทย์ก็จะเป็นคอนเทนต์แรกของการแนะนำการเล่นกล้ามเนื้อสไตล์ของพี่วิทย์แล้วกันครับสำหรับเพื่อนๆฝากสปอนเซอร์พี่วิทย์ก่อนเลยไอรอนเทคที่สุดของความแข็งแกร่งครับทุกคนสำหรับคนไหนที่ต้องการที่จะกำลังหาซื้ออุปกรณ์ที่เอาไปใช้ในบ้านในคอนโดในอาของไอรอนเทคได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกรด commercial เอยที่เอาไปใช้ในฟิตเนสก็มีนะครับหรือว่าเป็นสินค้าที่เป็น home use ก็สามารถที่จะเข้าไป ดูในเพจของ Iron Tech หรือว่าแพลตฟอร์ม Shopee และ Lazada ก็ได้นะครับเขาจะมีพนักงานคอยที่จะให้ความรู้โดยเฉพาะที่เข้าไปที่โชว์รูมนะครับปัจจุบันนี้โชว์รูมก็มีอยู่ห้า ห้าหรือหกสาขาแล้วก็เติบโตไวมากครับสำหรับ Iron Tech แล้วก็เป็นบริษัทที่มี product สินค้าจำนวนมากมายหลายอย่างก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกชมเลือกใช้ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวว่าเข้าไปติดตามคอนเทนต์นะครับ ท่าแรกที่วิทย์ใช้นะครับสำหรับการเล่น bicep curl นะอันดับแรก พี่วิทย์จะใช้นี่เลยเป็นแกนบาร์เบลโอลิมปิกครับเฉพาะแกนอย่างเดียวก็หนัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลแล้วเพื่อนๆลองมาเล่นกันเซตแรกเราเป็นลักษณะการวอร์มขึ้นลงสุดอึ๊บ อึ๊บ สักยี่สิบครั้งครับช้าๆเอาลงต้านเอาขึ้นบีบให้ดีนะครับทุกคน หายใจเข้าลึกๆตอนบาลงหายใจขึ้น ไอ้ยกขึ้นหายใจออก เอาลงหายใจเข้าอึ๊บ yes เออ บีบ อ่าอันนี้คือเพื่อนๆลองทำให้ได้สักเซตหนึ่งยี่สิบครั้งก่อนครับเป็นเซตวอร์มเดี๋ยวเซตจริงเราค่อยเพิ่มหนักกันแล้วก็ลดจำนวนครั้งลงจำนวน rack ลงก็เอาให้เหมาะกับความแข็งแรงของร่างกายของตัวเองนะครับ มาครับทุกคนต่อกันที่ท่าสองที่ดัมเบล rack ครับที่ใช้อุปกรณ์ดัมเบลเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูครับว่าวิธีการเล่นดัมเบลพี่วิทย์อ่ะพี่วิทย์ก็ส่วนมากแล้วถ้าเกิดพี่วิทย์เล่นนะครับพี่วิทย์จะเน้นเล่นแบบดัมเบลเนี่ยเล่นเป็นทีละข้างหรือว่าไม่ก็เล่นซ้ายขวาสลับกันแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากเห็นแขนที่มันโตไวนะครับหรือว่า feel มันบีบจริงๆเลยกล้ามเนื้อเห็นเลยว่าพัฒนาเพื่อนๆลองเอาเล่นทีละข้าง นี่ดัมเบลขนาด สิบเจ็ดจุดห้า ครับ สิบเจ็ดจุดห้า กิโล พี่วิทย์จะเล่นอย่างนี้ หย่อนขาแล้วก็ให้ดัมเบลเนี่ยสมมติเราเล่นทีละข้างนะเซตละสิบสองครั้งหรือแปดครั้งก็แล้วแต่ครับหนักเบาของเพื่อนๆเลยเพื่อนๆต้องล็อกหลังไม่งอไม่ไม่ไม่ใช่หลังงัดสาเหตุที่พี่วิทย์เอาดัมเบลมาข้างมาวางข้างเป้าเราเนี่ยแกนกลางร่างกายเราแล้วก็หย่อนเข่านิดนึงแล้วก็ใช้แขนข้างเดียวเนี่ยเพราะว่าสังเกตไหมพี่วิทย์จะไม่หนีบข้างลำตัวพี่วิทย์จะไม่หนีบข้างลำตัวพี่วิทย์ต้องการให้ biceps ทำงานอย่างเดียวเลยแล้วก็งัดขึ้นมาตรงๆเนี้ย งัดมันตรงๆนี้ ฮึบงัดขึ้นมา พร้อมฮึบ งัดขึ้นมาทำช้าๆพี่เพื่อนต้องค่อยๆบีบบีบรัดกล้ามเนื้อต้องให้รู้สึกว่า biceps มันรัดเต็มที่เลยเพราะว่าท่านี้ที่วิทย์คิดค้นขึ้นเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อ biceps ทำงานโดยที่ไม่เอาหลังมาช่วยในการที่สมมติว่าเราเล่นตรงๆอย่างเงี้ยแล้วเรางัดเห็นไหม เห็นไหมเรางัด เราเราหนีต้นแขนมากับลำตัวแล้วเรางัดด้วยหลัง เห็นไหม ปึ๊บเราโล้มุม สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องออกแรงด้วยก็คือ forearm นะครับ forearm ช่วยงัดแล้วก็กล้ามเนื้อหลังช่วงล่างงัดมันทำให้ biceps ทำงานน้อยลงไป biceps มันก็เลยโตช้าลงบางทีเพื่อนๆยกแล้วเพื่อนๆรู้สึกไหมอุ้ย forearm บวมตุยเลยแต่ biceps ไม่บวมลองลองเอาท่าของพี่วิทย์ไปใช้ดูครับแล้วเพื่อนๆจะได้ เขาเรียกอะไรพัฒนาการของกล้ามเนื้อ biceps ล้วนๆมากยิ่งขึ้นอ่าเป็นท่าที่พี่วิทย์ชอบ มาครับลองทำให้พ่อพี่วิทย์อึ๊บ อึ๊บ งัด อึ๊บ งัดเห็นไหม วิทย์ทำเห็นเลยอย่าหย่อนเข่าอึ๊บอึ๊บ งัด อึ๊บ งัดงัด ฮึบ งัดสังเกตดูว่าลักษณะของ ต้นลายต้นแขนนะครับมันจะอยู่ในมุมที่เราเรียกว่าดิ่งดิ่งมันไม่ค่อยอยู่ในมุมที่เป็นมุมเฉียงอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้หลังมันเลย นะครับมันจึงทำให้ biceps เนี่ยทำงานเร็วมาก พี่วิทย์ชอบเล่นอย่างนี้มากๆเลยฮึบ ปึ๊บ ฮึบ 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 นะ เมื่อเรายกไปแล้วครบเนี่ยเพื่อนๆแป๊บเดียวพี่วิทย์ตึงเลยอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่พี่วิทย์เล่นลองเอาไปศึกษาแล้วก็ลองไปปรับใช้กับตัวเองดูหวังว่าทุกคนจะลองเอาไปเล่นแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่วิทย์เปลี่ยนข้าง ทำไปพร้อมกัน ย่อนเห็นไหมวางกลางเป้าเหมือนเดิม พร้อมแล้วงัดขึ้น เอ้ย ห้า หก เจ็ด แปด เก้าป๋าไม่ลองเล่นป๋า <laughs> ต้องบอกว่าที่ฟิตเนสมีป๋าอยู่คนหนึ่งแกสุขรูปร่างแกดีมากนะเออหุ่นแกดีมากเลยทั้งที่อายุแกก็น่าจะพอสมควรแหละเออแต่สุขภาพดีมากทุกคนเป็นแบบอย่างที่ดี ปัง ฮึบ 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 ขาลงพยายามต้านนะครับพยายามอย่าปล่อยแบบฮึบ เงี้ยไม่ค่อยเกิดอะไรขึ้นเลยเพื่อนๆพยายามต้าน feeling ในการออกแรงจะดีขึ้น โอเคอันนี้เป็นท่าที่สองที่วิทย์แนะนำเดี๋ยวเราเจอกันต่อท่าต่อไปครับ เข้าสู่ท่าอาจจะเป็นท่าจบของวันนี้นะครับที่พี่วิทย์จะมาแนะนำถ้าเกิดเพื่อนๆมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะดีมากมันจะมาต่อเนื่องจากกล้ามเนื้อ biceps ไอ้ one arm เมื่อกี้นะครับตอนนี้เราจะใช้กล้ามเนื้อ forearm hammer curl นะครับในการที่เราจะช่วยในเรื่องการ curl มันขึ้นมาด้วยเราจะไม่ใช้แต่กล้ามเนื้อ biceps ละโดยการใช้นี่เลยเป็น easy bar ทุกคนถ้าทุกคนมี easy bar ด้วยอยู่ที่บ้านนะครับโดยที่เราเราไม่ได้เข้าฟิตเนสเนี่ยเอาตัวนี้มาเล่นจะเกิดประโยชน์มากเพื่อนๆก็จะมีต้นแขนที่ใหญ่ละเพื่อนๆยังมี forearm หรือว่ากล้ามเนื้อส่วนปลายของของแขนเรานะครับที่รับกับสัดส่วนของ biceps ด้วยคือถ้าเกิดบางคนเนี่ยต้นแขนใหญ่มาก ยี่สิบ ยี่สิบสอง นิ้วแต่ถ้าเกิดตรงนี้มันอยู่แค่ สิบสี่ สิบห้า ผมบอกได้เลยว่ามันก็ดูแบบดูไม่มีพลังดูไม่มี power ครับเพราะว่าสำหรับนักมวยเองเนี่ย forearm พี่วิทย์บอกเลยว่าสำคัญมากก็คือมันจะเป็นกล้ามเนื้อส่วนที่ทำให้กล้ามเนื้อของหมัดพลังหมัดเราเยอะขึ้นอ่าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวมาตามพี่วิทย์กันก็จริงๆตัวนี้พี่วิทย์จะปั๊มอยู่ประมาณยี่สิบครั้งเซตละยี่สิบครั้งครับเพื่อนๆจะกำลังดีมากเอาน้ำหนักเท่าที่เรายกได้เต็มที่ max เลยยี่สิบครั้งล้าสุดๆแล้วได้ยี่สิบครั้งจะดีครับพร้อมแล้วมาพูดเยอะไปก็มาเล่นเลยอันนี้พี่วิทย์เปลี่ยนมุมนิดนึง วางดัมเบลที่หน้าขาครับหย่อนแขนให้หมดเลยบางคนใช้ล็อกแล้วก็งัดขึ้นอย่างนี้ ล็อกล็อกแล้วงัดขึ้นอย่างนี้ไม่เอาครับทุกคนปล่อยหมดเลยปล่อยแขนให้ relax แล้วงัดขึ้นมาหายใจออกเอาลงหายใจเข้าหายใจออกยี่สิบครั้งมาตามพี่วิทย์เลยสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าปล่อยสิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบอ่าหนึ่งเซตขอสักสามถึงสี่เซตนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่วิทย์เอ่อเบรกนี้พี่วิทย์ขอทำให้เพื่อนๆเห็นเลยว่าสามเซตของพี่วิทย์ยี่เซตละยี่สิบครั้งครับ พักสักประมาณสามสิบถึงหนึ่งวิถึงนาที ฮู้ ฮู้ นี่ดู แขนพี่วิทย์ตอนนี้เต็มอิ่มมากเขาบอกว่า power มหาศาล นะครบมาสมมติว่าครบหนึ่งนาทีต่อยี่สิบครั้งครับ ฮึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ อ่า อันนี้เซตที่สองถ้าเพื่อนๆทำได้สักสี่เซตทำเลยครับเอาน้ำหนักเท่าที่เราทำได้ยี่สิบครั้งแล้วรู้สึกว่าเต็มที่คือสาเหตุที่พี่วิทย์ทำให้ทุกคนทำยี่สิบครั้งเป็นเซตหนึ่งเซตเนี่ยเพราะว่าต้องการให้กล้ามเนื้อของทุกคนเนี่ยมีความทนด้วย มาต่อกันเซตที่สามสุดท้ายแล้วพี่วิทย์ทำแค่สามเซตให้ทุกคนเห็นนะครับท่าสุดท้ายท่าที่สามท่าจบพร้อมแล้วมาทำกับพี่วิทย์เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมาเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบโอเค อู้ อู้ ก็นิ่ง มัน ครบแล้วครับเพื่อนๆสามท่านี้ที่พี่วิทย์แนะนำไปท่าแรกก็คือจะเป็นบาร์ตรงบาร์ตรงนี่ให้เพื่อนๆเนี่ยออกแรงกล้ามเนื้อ biceps เน้นๆเลย ก็ใช้น้ำหนัก warm ก่อนแล้วก็เป็นการ warm up stretching อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วก็ค่อยสู่น้ำหนักจริงทำสักสามหรือสี่เซตเหมือนกัน เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้ดูนะครับแล้วก็ ท่าที่สองที่วิทย์ใช้แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็คือเป็นเอ่อดัมเบล one arm เนาะก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นดูวิธีการเล่นพี่วิทย์ก็จะแปลกนิดนึงไม่ได้ยืนเล่นดื้อๆโดยใช้เอนหลังหรือเอนไหล่ไม่เอา พี่วิทย์ใช้หย่อนเข่าหย่อน แล้วก็งัดขึ้นตรงๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ากล้ามเนื้อ biceps ทำงานต่างกันเลย เออแล้วก็ท่าสุดท้ายท่าจบพี่วิทย์ใช้ easy bar ก็เอามาแนะนำทุกคนลองไปปรับเล่นดูต้องบอกว่าอันนี้พี่วิทย์ใช้ หมวด บี โอ เบอร์นะครับทุกคนก็เพื่อที่จะ safety คนรอบข้างว่าอันนี้ในฟิตเนสเนาะบางทีเพื่อนๆคนที่ไม่ได้ตั้งใจอะไรเข้ามาอยู่ในฉากพี่วิทย์ก็ขออนุญาตไปด้วย ก็ขอให้ทุกคน ที่ดูคลิปของพี่วิทย์คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนะนำการออกกำลังกายพี่วิทย์เล็กๆน้อยๆครับก็คลิปสั้นๆก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็เอาไปปรับปรุงพัฒนาเข้าบุคลิกเขาเรียกอะไรวิธีการฝึกซ้อมตัวเอง แล้วก็ได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นนะครับก่อนจากไปก็ขอฝากสปอนเซอร์วิทย์นั่นก็คือ Iron Tech ที่สูงความแข็งแกร่งครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาอุปกรณ์กีฬาดีๆเพื่อออกเอาไปออกกำลังกายที่บ้านหรือว่าที่คอนโดที่ สถานประกอบการอะไรต่างๆเพื่อนๆก็สามารถติดต่อเข้าไปที่เพจของ Iron Tech ได้หรือว่าแม้กระทั่ง เข้าไปดูที่แพลตฟอร์มของ Shopee Lazada ก็ได้ครับเดี๋ยวพี่วิทย์จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันไปแล้วบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ เย้